สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของการสร้างสรรค์ดิจิทัล วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับคอร์สสำคัญในวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณม .สี่ ที่จะพาคุณเรียนรู้ทั้งการออกแบบ และสร้างเว็บไซต์ และการเขียนโปรแกรมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะน้องๆม .สี่ ที่กำลังจะเริ่มต้นการเดินทางนี้ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียน ครูบอยเทคโนอย่างเป็นทางการนะคะ
และผู้ที่จะมาเป็นไกด์นำทางให้กับเราก็คือ ครูกำพล ตั้งพิทักษ์เสมอ หรือครูบอยนั่นเองครับ ท่านจบด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา และคอมพิวเตอร์ศึกษาจากมกรุงเทพธนบุรี พร้อมถ่ายทอดความรู้ให้ทุกคนแล้วครับ
ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลัก เรามาดูการวัดและประเมินผลกันก่อนค่ะ คอร์สนี้เน้นความสมดุล โดยแบ่งเป็นทฤษฎี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และปฏิบัติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างละครึ่งเลยนะคะ
สำหรับคะแนนทฤษฎีมาจากแบบฝึกหัด ใบงาน รายงาน และการสอบกลางหรือปลายภาคครับ ส่วนคะแนนปฏิบัติจะเน้นไปที่ชิ้นงาน งานกลุ่ม และการสอบปฏิบัติ เพื่อให้ทุกคนได้ลงมือทำจริง
เนื้อหาตลอดทั้งเทอมนี้ถูกแบ่งออกเป็น สี่ หน่วยการเรียนรู้หลัก ที่ต่อเนื่องและครอบคลุมการพัฒนาเว็บไซต์ทั้งหมดค่ะ
ได้แก่ หนึ่ง เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต สอง โครงสร้างเว็บ และจรรยาบรรณของผู้ทำเว็บ สาม สนุกกับ เอช ที เอ็ม แอล และปิดท้ายด้วยการรวมทั้งหมดใน สี่ การพัฒนาและออกแบบเว็บไซต์ครับ
เรามาดูภาพรวมกำหนดการกันนะคะ หน่วยที่ สาม และหน่วยที่ สี่ คือส่วนที่เราจะใช้เวลาเรียนและปฏิบัติมากที่สุด รวมกันถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อให้ทุกคนเชี่ยวชาญในการสร้างเว็บไซต์ค่ะ
เข้าสู่หน่วยที่หนึ่งความหมาย บทบาท และแนวโน้มของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต เราจะเริ่มจากการปูพื้นฐานสำคัญของวิทยาการคำนวณก่อนครับ คือองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณ ซึ่งเป็นทักษะการแก้ปัญหา
จากนั้นเราจะเข้าสู่โลกออนไลน์ ด้วยการทำความเข้าใจกับคำศัพท์พื้นฐาน เช่น ความหมายของเว็บไซต์ เว็บเพจ โฮมเพจ และเว็บเบราว์เซอร์ รวมถึงเรียนรู้ว่าส่วนประกอบของเว็บเพจนั้นมีอะไรบ้าง
และปิดหน่วยที่ หนึ่ง โดยการทำความเข้าใจในมิติที่กว้างขึ้น นั่นคือ บทบาทและแนวโน้มของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันและอนาคตครับ
ต่อมาคือ หน่วยที่ สอง โครงสร้างเว็บและจรรยาบรรณของผู้ทำเว็บ หน่วยนี้เราเน้นที่การวางแผนและจริยธรรมค่ะ
เราจะได้เรียนรู้โครงสร้างของเว็บไซต์ว่าควรเป็นอย่างไร ตั้งแต่การแยกแยะเว็บเพจ เว็บไซต์ และโครงสร้างเว็บครับ
และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การเป็นผู้สร้างที่ดี เราจะมาทำความเข้าใจ ข้อควรรู้ก่อนเป็น webmaster และจรรยาบรรณของผู้ทำเว็บค่ะ
เข้าสู่หน่วยที่ สาม สนุกกับ เอช ที เอ็ม แอล เราจะเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจความหมายและโครงสร้างไวยากรณ์ของการเขียนเว็บเพจก่อน ก่อนจะลงมือปฏิบัติจริงครับ
หน่วยนี้คือหัวใจของการเขียนโค้ดค่ะ เราจะใช้เวลาถึง สิบ ชั่วโมงในการเรียนรู้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล อย่างสนุกสนาน เพื่อให้ทุกคนสามารถขึ้นโครงสร้างเว็บไซต์ของตัวเองได้ค่ะ
และปิดท้ายด้วยหน่วยที่ สี่ การพัฒนาและออกแบบเว็บไซต์ ซึ่งเป็นหน่วยที่รวมทุกองค์ความรู้ครับ
ในหน่วยสุดท้ายนี้เราจะได้เรียนรู้กระบวนการพัฒนาและออกแบบเว็บไซต์อย่างเต็มรูปแบบ ตั้งแต่หลักการออกแบบ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ไปจนถึงการทดสอบและเผยแพร่เว็บไซต์จริงค่ะ เป็นการสร้างชิ้นงานใหญ่ที่เราจะได้ภูมิใจค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ กับโครงร่างของคอร์สนี้ ทั้งน่าสนใจและอัดแน่นด้วยเนื้อหาการปฏิบัติจริง หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเรียนรู้ตลอดทั้งเทอมนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันในห้องเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ